สวัสดีครับพบกับผมนาวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ มังกรพ่นไฟแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันเลยนะครับ ก่อนแรกต้องมีเทียนนะครับ ก่อนที่สองก็ต้องมีไฟแช็กอย่างที่สามนั่นก็คือหิน3ก้อนให้เท่าๆกันนะครับ หรือไม่เท่ากันก็ได้ขอให้ตั้งขวดได้นะครับ ก็ ฝาขวดนะครับ ฝาเหล็กนั่นเองนะฮะ แล้วก็ อย่างที่สำคัญเลยน้ำนะครับ ก็ มาดูวิธีการทำกันเลย นะครับ เราต้องเอาหินวางอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเอาหินวางเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ หรือ ใครที่จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เอาฝานะครับ มาวางเป็นอย่างนี้นะฮะ หรือใครที่จะใช้ช้อนก็ได้นะครับ ตามใจนะครับ จากนั้นนะครับ หักเทียนนะครับ ให้เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปในฝาเลยนะครับ ใส่ให้พอสมควรนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จุดเทียนเลยนะครับ เล่นที่มีลมนะครับ เอ้ยไม่มีลมนะครับ ขอประทานโทษครับ หรือ ใครที่เป็นเด็กๆนะครับ ก็อยู่ใน ความดูแลของผู้ปกครองนะครับ การดูแลนะครับ จากนั้นนะครับ ต้มเทียนเลยนะครับ รอมันไปสักพัก รอให้มันเดือดก่อนนะครับ ถึงจะ ทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่มันได้เลย Let's go กลับมาเข้าสู่การทำมังกรพ่นไฟกันอีกแล้วนะครับ ผมลืมบอกนะครับ ให้เอาเชือกของ เทียนนะครับ มาทำเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเอาไฟแช็กจุดนะครับ หรือทำวิธีไหนก็ได้ ให้มัน เป็นสองส่วน แบบนี้นะครับ โห ขอประทานโทษนะครับ ขอจุดเทียนเล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นให้ทุกท่านใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ จากนั้นจุดเลยนะครับ จุด นะครับ ก็ ใส่ ให้ได้ แบบ เดี๋ยวผมก็จะบอก เดี๋ยว โอ้ ลมแรงชะมัดยากครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ทำไมถึง ต้องใส่ เชือก เทียนนะครับเพราะว่าจะทำให้น้ำเนี่ยเดือดเร็วนะครับ ก็จะทำให้ประหยัดเทียน นะครับโอ้โห และอย่าลืมนะครับ เล่นในที่ที่ไม่มีลมนะครับ มันจะเล่นได้สะดวกกว่านะครับ หลังจากที่เราต้มน้ำจนเดือดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง รดน้ำ กับมันดูนะครับว่ามันจะเกิด ไฟลูกใหญ่หรือลูกน้อยสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้พวกเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ นะครับ ก็ รออีกนิดนึงนะครับ จนกว่ามันจะเดือดนะครับ ทำวิธีไหนก็ได้นะครับ ให้น้ำมันเดือดเร็วนะครับอย่า แต่นะครับ อย่า ไปต้มในกระทะนะครับโอ้โหมันไม่ดี ใช่ นะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะ มา รดน้ำกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาเตรียมตัวเลยนะครับ มานะครับ นับถอยหลังเลยเพื่อน
5 4 3 2 1เอาได้ โอ้โห
สุดยอดเลยครับ มาแล้วครับ มาดูเพื่อนผมกันนะครับ นี่ครับออมสุดหล่อนะครับ ก็พวกเรานะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ